สวัสดีครับพบกับเราเล่าเรื่องหลอนสองยาม วันนี้เราจะมาพูดเรื่องผีหลังกลวง ตำนานผีพื้นบ้านทางภาคใต้ ผีชนิดนี้จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆคนทั่วไป หากแต่ที่ผิดปกติก็คือ ที่กลวงหลังของพวกมัน จะกลวงเห็นแนวกระดูกสันหลัง และมักจะมีหนอนเกาะอยู่ข้างใน ดังนั้นพวกผีหลังกลวง เวลาไปไหนมาไหน จึงมักเอาผ้าคลุมปิดแผ่นหลังที่กลวงของพวกมัน เพื่อมิให้ผู้คนที่พบเห็นว่ามันเป็นอะไร ตามความเชื่อที่เล่าลือกันมานั้น กล่าวไว้ว่า ผีหลังกลวงเป็นผีที่มีลักษณะกึ่งดีกึ่งร้าย ซึ่งบางครั้งก็จะปรากฏกายออกจากป่า ลงมาช่วยเหลือผู้คนทำงาน หรือช่วยเหลือชาวบ้าน แต่บางครั้งก็ทำร้ายคนเดินทางเคราะห์ร้ายที่ไปพบกับพวกมันในป่าโดยเข้าบังเอิญ ลักษณะที่สำคัญที่สุดก็คือ ผีหลังกลวง เป็นผีที่มีสัจจะ และหากมันได้ตบปากรับคำจะทำสิ่งใด พวกมันก็จะทำตามคำพูดที่ให้ไว้ และในทางกลับกัน หากใครสัญญาสิ่งใดกับพวกมัน ก็ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดเช่นกัน ไม่เช่นนั้นก็จะต้องพบกับความหายนะ ในสมัยก่อน เคยมีเจ้าอาวาสองค์หนึ่ง คบหาเป็นสหายกับหัวหน้าผีหลังกลวง มีอยู่ครั้งหนึ่ง เจ้าอาวาสได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ ทว่ายังขาดไม้และแรงงานที่จะมาช่วยให้งานเสร็จได้ตามกำหนดฤกษ์ จึงขอร้องให้ผีของตนนำบริวารมาช่วยงาน ทางฝ่ายหัวหน้าผีหลังกลวงก็ตบปากรับคำ จะช่วยเจ้าอาวาสสร้างอุโบสถ หากแต่ได้ขอกับเจ้าอาวาสไว้ว่า ในวันสมโภชอุโบสถหลังใหม่นั้น ต้องจัดให้มีโรงหนังตะลุงเล่นทั้งสี่ทิศ ทิศละหนึ่งโรง เป็นเวลาเจ็ดวัน ซึ่งเจ้าอาวาสก็ตอบตกลง หลังจากนั้นพวกผีหลังกลวงก็ตัดไม้ชักลากลงมาจากภูเขา และระดมกำลังมาช่วยสร้างอุโบสถในยามค่ำคืน ขณะที่ชาวบ้านกำลังนอนหลับกัน และในเวลาไม่นาน อุโบสถก็เสร็จตามความตั้งใจของเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสจึงจัดให้เล่นหนังตะลุง ฉลองอุโบสถหลังใหม่สี่โรง โดยตั้งทิศละหนึ่งโรง เป็นเวลาเจ็ดวันตามที่รับปากไว้ กับหัวหน้าผีหลังกลวง ซึ่งเมื่องานฉลองเริ่มขึ้น เหล่าผีหลังกลวง ก็ห่มผ้าคลุมหัว แฝงกายเข้าปะปนกับเหล่าชาวบ้าน มานั่งชมหนังตะลุงอยู่เป็นอันมาก ซึ่งงานฉลองก็ดำเนินไปอย่างเรียบร้อย จนถึงวันสุดท้าย ในวันนั้นเอง เกิดเหตุมีหนังตะลุงโรงหนึ่ง ไม่มาแสดงได้ แต่เจ้าอาวาสก็เห็นว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว คงไม่น่าจะเป็นอะไร จึงปล่อยเลยตามเลย และในเวลาก่อนเที่ยงคืนของวันงานวันสุดท้ายนั่นเอง ขณะที่หนังตะลุงทั้งสามโรงแสดงกันอย่างชนิด ฝากฝีไม้ลายมือไว้ และสร้างความบันเทิงให้กับเหล่าคนดูที่ชอบชม มาตั้งแต่หัวค่ำ ก็มีเสียงร้องดังมาจากกุฏิของเจ้าอาวาส เสียงนั้นทำให้การแสดงหยุดชะงักลง พร้อมๆกับชาวบ้านจำนวนมาก และลูกศิษย์วัด วิ่งกรูกันไปยังกุฏิของท่านเจ้าอาวาส ทว่าเมื่อทุกคนมาถึงหน้ากุฏิ ก็ได้เห็นเลือดไหลนอง ลงมาตามขั้นบันได พวกชาวบ้านที่ตั้งสติได้ ต่างวิ่งกรูกันขึ้นไป และเปิดประตูออก ภายในนั้น พวกเขาได้พบว่า ท่านเจ้าอาวาสมรณภาพเสียแล้ว โดยอยู่ในสภาพที่ คอหักจนหมุนได้รอบ เลือดไหลนองทั่วพื้น ทั้งนี้ การที่เจ้าอาวาสไม่หาหนังตะลุงมาฉายครบทั้งสี่โรงในวันสุดท้าย ทำให้หัวหน้าผีหลังกลวง โกรธแค้น เพราะถือว่าเจ้าอาวาสไม่รักษาคำสัญญาที่ให้ไว้ ดังนั้น หัวหน้าผีหลังกลวง จึงได้มาเอาชีวิตท่าน เพื่อชดใช้หนี้คำสัญญาที่เจ้าอาวาสเคยให้เอาไว้นั่นเอง การให้คำมั่นสัญญานั้นอาจไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไรนักสำหรับหลายๆคน เพราะใช่เพียงแค่คำพูดก็สามารถทำได้แล้ว หากสิ่งที่ยากคือ การรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ ก็มักจะมีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่อาจจะทำในสิ่งที่ตนให้สัญญาเอาไว้ และเรื่องที่จะเล่าถึงต่อไปนี้ก็คือหนึ่งในตัวอย่างของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้น ผีชิน คือผีในศาสนาอิสลาม ซึ่งในความเป็นจริงนั้น ในฐานะของความเชื่อของชาวมุสลิม นั้นเชื่อกันว่า ผีชินไม่ใช่ผีที่มีรูปร่างอย่างผีไทย ที่เที่ยวออกแลบลิ้นปิ้นตาใส่ชาวบ้าน แต่ผีชินนั้นคือสิ่งชั่วร้ายที่คอยล่อลวงให้คนทำบาป เช่นดื่มสุราไม่ละหมาด ขโมยของ แต่นั่นคือของหลักศาสนา เมื่อความเชื่อเรื่องผีชินของศาสนาอิสลาม เข้ามาผสมปนเปกับความเชื่อแบบดั้งเดิมของคนไทย และผีในท้องถิ่นปักใต้ ผีชิน ผีชินนั้นเป็นคำเรียกผีกลุ่มที่มีบ่อเกิดจากความเชื่อของอิสลาม แต่มาโด่งดังในกลุ่มของคนพุทธในภาคใต้ รูปลักษณะของผีชินนั้นจะเป็นดวงไฟสีเหลือง บางดวงก็เป็นสีเขียว โดยมีขนาดตั้งแต่จานและกระด้ง ญาติเล่าให้ฟังว่าในตอนกลางคืน ผีชินจะล่องลอยไปในอากาศ อย่างหิ่งห้อย เชื่องช้า ที่ที่มันลอยไป ก็มักจะเป็นที่เฮี้ยนอาถรรพ์ หน้าที่ของผีชินคือ รักษาที่ทางต่างๆ ซึ่งในหนึ่งก็คือ เขาเป็นกลุ่มวิญญาณที่ครอบครองพื้นที่มาก่อนของมนุษย์ แต่ด้วยทำผิดสัญญากับพระเจ้า ชินเลยถูกลงโทษและไม่ได้รับความเหลียวแลจากพระเจ้า การเลี้ยงผีชิน ส่วนใหญ่จะมีการเลี้ยงและเลี้ยงผีชินกันอย่างแพร่หลาย ในสังคมชนบทของภาคใต้ เพื่อให้รักษาของ รักษาบ้าน เพราะในสมัยก่อน โจรชุกชุม บ้างก็เอามาทำมาหากิน กล่าวคือ คนที่เลี้ยงจะให้ผีชินไปสำแดงฤทธิ์ เกิดอาเพศกับผู้คน และมีเพียงคนตนเดียวเท่านั้นที่รักษาได้ เพราะเป็นเจ้าของผี ซึ่งอันนี้คือการหากินที่บาปยิ่งนัก ญาติเล่าให้ฟังว่า มียายแก่ในหมู่บ้านคนหนึ่ง เลี้ยงผีชินดอกไม้ไว้ ทำให้แกงามกว่าคนรุ่นเดียวกันมาก คือแม้จะแก่ก็งามแบบคนแก่ แต่ตอนแกใกล้ตาย แกทรมานมาก คือไม่ยอมตายเสียที จนกว่าจะหาคนมารับของไปจากตน คือถ้าคนอยู่มากๆ แกก็จะออดออดแอดแอดไม่มีเรี่ยวแรง แต่เมื่อลับตาคน แกจะลุกขึ้น หรือหาของกิน ปีนหลังคา เรื่องนี้ ญาติคนนั้นเขาแอบดู จนนานเข้าทำให้ยายคนนั้นไม่ได้พักผ่อนในเวลากลางคืน เพราะแกจะนั่งคุย หัวเราะร่าเริงอยู่คนเดียว ชาวบ้านบอกว่า ยายไม่ตาย เพราะผีชินนี้ที่แกเลี้ยงเอาไว้เข้าสิงอยู่ในร่างของยาย จนลูกสาวแกสงสารยายมาก เลยขอรับผีชินนั้นมาเลี้ยงต่อ โดยการสืบทอดกันในซอกประตู มีการเลี้ยงเซ่นไหว้ผี และก็มีวิธีสืบทอดที่เป็นความลับ จากนั้นไม่กี่วันยายคนนั้นก็จากโลกนี้ไป ตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้ ยังคงมีคนเห็นผีชินอยู่เรื่อยมา โดยส่วนใหญ่ผีชินมักจะปรากฏในพื้นที่ฟ้าเปิด มันจะลอยล่องไปจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง มีลักษณะเป็นดวงไฟขนาดอย่างที่บอกไป ถ้าเป็นดวงสีเขียวนั้น จะเป็นพวกหัวหน้ามัน แต่ถ้าดวงเหลืองเหลืองนวลนวลจะเป็นพวกลูกน้องหรือลูกสมุน จากเรื่องเล่าทั้งหมดนั้นกล่าวตรงกันว่า ผีชินมีลักษณะเป็นดวงไฟสีเขียวนวลนวลไม่มีแลบลิ้นปิ้นตาอย่างผีอื่น อย่างเช่นผีของไทย การปรากฏตัวของผีชินแต่ละครั้งอาจสัมผัสกับเรื่องร้ายๆของคนในหมู่บ้าน เช่น มีคนตาย มีคนป่วยหนัก และถูกผีชินกระทำ
ความเชื่อเรื่องผีชินทำให้คนในหมู่บ้านเกิดความยำเกรงและเคารพในธรรมชาติ ไม่มีการรุกรานพื้นที่อย่างไร้เหตุ ความเชื่อนี้ชี้ให้เห็นว่าคนกับผีถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน โดยคนจะเลี้ยงผีปีละครั้ง ผีก็เฝ้าทรัพย์ในที่ดินให้คน ดูแลให้พืชผลเจริญงอกงามตามความเชื่อ นี่คือเสน่ห์ของความเชื่อเรื่องผีในภาคใต้